เรื่องคุณป้ากับตลาดสุดป่วน ติ๊ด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 โอ้ยมีใครโทรมาหรือเปล่าเนี่ยอ่ะจากนาฬิกาปลุกนี่ปลุกได้น่าเกลียดมากวันนี้คุณป้านีมา มาทุกวันเลยจริงๆอิงตื่นได้แล้วอิงวันนี้ป้านีมา เอาอีกแล้วเป็นงี้ตลอดเลย งั้นไปอาบน้ำกันก่อนดีกว่าค่อยมาปลุกอิงตื่นวันนี้ป้านีมาอิงตื่นวันนี้ป้านีมา ฮะใครมานะป้านีจริงปะเนี่ยจริง โหแย่แล้วมาทุกวันเลยงั้นไปอาบน้ำก่อนนะ อาบเสร็จแล้ว โอ้โหอ้าวเช้าพอดีเลยเช้าพอดีงั้นไปหาอะไรทำก่อนไหมได้เลยได้เลย เอ้ยเดี๋ยววันนี้เราต้องไปตลาดนี่ ไม่ต้องกินหรอกมั้งโอเคโอเค นั่งรอป้านีดีกว่า ตื้อดือตื้อดือมาน่าสงสัยต้องเป็นป้านีแน่ๆเอ้าป้านีสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าวันนี้อยากกินเนื้อวากิวพาฉันไปตลาดหน่อยสิมันเหลือๆนะ ค่ะ มาแปลกเนาะรีบไปกันเถอะค่ะ รถพวกแกเหม็นมากพอดีไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนะคะขอโทษด้วยนะคะเน่ฉันเอาเนื้อวากิวที่หนึ่ง นี่พวกแกจะจ่ายไหวกันไหมฮะ พวกหนูไม่กินนะคะเนื้อวากิวอะ พอดีที่ไม่ได้ขายค่ะขายแต่ซูชิงั้นเอาซูชิที่หนึ่งขอแบบแร่ๆเลยนะ เฮ้ยหงุดหงิดจริงๆปกติไม่เห็นบ้าขนาดนี้เลยนี่ แปลกๆนะป้าคนนี้ อร่อย แซ่บอุ้ยพูดไม่ได้เดี๋ยว ทั้งหมดกี่บาท60 บาทค่ะ พอดีว่าฉันไม่ได้เอาเงินสดมาลูกๆอยากให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันสัตว์เลี้ยงพวกแกมา งงหมดแล้วเนี่ยได้ค่ะได้ค่ะ ไปร้านอื่นกันดีกว่า เฮ้คะขออันนี้3ที่ค่ะ แต่พวกหนูไม่กินนะคะขอ1ที่ค่ะ นี่ เสียใจต้องออกตังค์คนเดียวแล้วสิร้านนี้มันโอนได้ โอ๊ย โอ๊ยเผ็ดมากเลย นี่ค่ะสแกนมาแล้วนะคะนี่ค่ะโอ๊ยเผ็ดพวกเรารีบกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ จะรีบกลับทำไมคะมันมีของหวานนะคะที่นี่หนูรู้นะคะว่าป้าเผ็ด ร้านเนี้ยมันมีของหวานนะคะที่ตลาดเนี้ยงั้นเดี๋ยวหนูไปซื้อให้ก็ได้ค่ะ พี่ป้าคะเอา candy ที่หนึ่งค่ะเอาที่จ้ะ เอานี่อุ๊ย ที่รักฉันโทรมาได้ไงเนี่ยฮัลโหลคุณฮัลโหลที่รักผมคิดถึงคุณจังคุณอยู่ไหนเนี่ยไม่ได้เจอนานแล้วผมรอคุณที่เตียงไม่ไหวแล้วนะได้งั้นเดี๋ยวฉันรีบกลับนะบ๊ายบายอ้าวแล้วเงินค่า candy 5 บาทของหนูล่ะคะป้า เอาส่วนแล้วงั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ